ปะลังมนสิกโรมะ อนุปฏิปัชฌามะ จะทำในใจอยู่ ปฏิบัติตามอยู่ ซึ่งคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นตามสติกำลัง สาสาโนปฏิปติ ขอให้ความปฏิบัตินั้นๆของเราทั้งหลาย อิมัสสะเกวลัสสะทุกขขันธัสสะอันตกิริยายะสังวัตตุ จงเป็นไปเพื่อการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้เถิด
อันตทานิภิกขเว อามันตยามิโว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบัดนี้ เราขอ ท่านทั้งหลายว่า วยกัมมาสังขารา สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อัปปมาเท ท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด นี่เป็นพระวาจาในครั้งสุดท้าย อุกาสาอุกาสา ณโอกาสบัดนี้ ข้าพเจ้าขอสมาทานเอา ซึ่งพระกรรมฐาน ขอคณิกาสมาธิ อุปจารสมาธิ อัปปนาสมาธิ และวิปัสสนาญาณ ขอจงบังเกิดขึ้น ในขันธสันดานของข้าพเจ้า ข้าพเจ้า จะตั้งสติกำหนดไว้ ที่ลมหายใจเข้าออก ลมหายใจเข้ารู้ ลมหายใจออกรู้ สามหนและเจ็ดหน ร้อยหนและพันหน ด้วยความไม่ประมาท ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ที่โรงครัว วัดบ้านปฏิรูปนะครับ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม สงสัยจะมาเช้าเกินไปนะครับ วันนี้นะครับนี่ <laughs> โยมเพิ่งจะมาถึงนะครับนี่ นะครับ หอบตะกร้าภัตตาหารนะครับ มาถวายพระนะครับนี่ เด้อ ตื่นแต่ตี 3 ตี 2 นู่นนะครับ ญาติโยม แผนกของหวานก็เพิ่งจะเปิดทำการนะครับนี่ สงสัยมาเช้าเกินไปนะครับ กำลังจัดการกับข้าวโพดนะครับ วันนี้แผนกของหวานมีหนึ่งเดียวนะครับนี่ ไปไสเบิดละหมู่แหม
จักไปไสค่ะมื้อนี้
เช้าโพดบ่เนาะ
ใส่สินกละ
<laughs> หลายมื้อหลายเนาะ หลายวันนะครับนี่ เด้อ แต่ละแผนกนะครับ แผนกภัตตาหารที่วัดบ้านปฏิรูปนะครับ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ แต่ละวันก็ตื่นมาตั้งแต่ตี 2 นะครับ อยู่จนถึงโน้นนะครับ เย็นนะครับ ค่อยได้กลับไปทุกวันทุกวันนะครับ มันสะสมนะครับนี่ สะสมความเหนื่อยความง่วงนะครับ ทั้งโยมผู้ชายโยมผู้หญิงนะครับนี่ โดยเฉพาะแผนกที่โรงครัวนะครับ เป็นแผนกที่หนักที่สุดนะครับ แต่ละวันแต่ละวันไม่รู้คิดเมนูอะไรนะครับ มาทำถวายพระนะครับนี่ เส้นเหลี่ยมๆนี่มันหยังนี่ เส้นเหลี่ยมๆนี่ฮะ เส้นใหญ่เนาะนะครับ มีแต่คนมีเส้นทั้งนั้นนะครับนี่ <laughs> โอ้ย เอา
เป็นเอฟซีค่ะ
เป็นเอฟซีบ่นี่ โอ้ย ตกใจเลยนะครับนี่ โอ้ย นะครับ มีคนติดตามด้วยนะครับ สาธุอนุโมทนา ขออนุญาตมาถ่ายภาพนะครับ สนใจภาพข้างหน้าก็พอนะครับ ห้ามสนใจภาพข้างหลังนะครับเนี่ย เด้อ แม่ครัวแสนสวยของบ้านปฏิรูปนะครับนี่ ไม่ได้มาสวยนะครับนี่ มาเช้านะครับ มาตั้งแต่เช้าๆ ตี 1 ตี 2 นะครับนี่ สิเฮ็ดหยังนี่แม่ ราดหน้าบ่หรือหยังนี่ ราดหน้านะครับ ราดหน้าเส้นใหญ่นะครับ ไม่ได้ใหญ่เฉพาะเส้นนะครับ <laughs> เอา คือจีกออกคัก แต่มันจะบ่ติดกันบ่ วันนี้เจอเอฟซีด้วยนะครับนี่ เอฟซีมาทวงจนตกใจเลยนะครับ <laughs> นึกว่าไม่มีใครมาดูแล้วนะครับนี่ เด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่ ถ่ายไปตะพืดตะพืด ถ่ายวัดสุหม่องอรดวัดบัดปฏิรูปนี่นะครับ ถ่ายทุกอย่างที่ขวางหน้านะครับ แต่ไม่รู้ <laughs> คนดูก็ดูไป คนถ่ายก็ถ่ายไปนะครับ เทพบุตรนะครับ เทพบุตรเบอร์ 52 นะครับนี่ <laughs> นักบุญ 52 จังหวัดนครพนมนะครับนี่ รับหน้าที่หลายอย่างนะครับ ทั้งโรงครัว ทั้งพาถวายภัตตาหารสังฆทานนะครับนี่ ผู้ใดอยู่ศรีสะเกษ เอ้า ป๊าด นะครับ อยู่ ป๊าด คืออยู่ไกลคักให้แท้ ป๊าด ที่เราตั้งอยู่ศรีสะเกษนะครับเนี่ย โอ้ ตกใจเลยนะครับ นึกว่าอยู่แถวบ้านปฏิรูปนี้นะครับเนี่ย โอ้ ใครอยู่จังหวัดไหนรายงานตัวด้วยนะครับ จะได้รู้นะครับ นี่ถ่ายวิดีโอก่อนแล้วค่อยไปลงเฟซนะครับนี่ เด้อ ถ่ายภาพที่บ้านปฏิรูปนะครับ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ แม่ครัวฝีมือเอกนะครับนี่ โอ้ เป็นตาย้านเนาะ เบิ่งเพิ่นอันปาดแครอท ฟันแครอทแหม <laughs> เด้อ กว่าจะได้ฉันนะครับนี่ แผนกนี้เป็นหยังเนาะ แผนกนี้เนาะ กระเทียมเจียวนะครับนี่ กว่าจะได้นะครับ หมดกระเทียมไปหลายกระสอบแล้วนะครับนี่ แต่กับผมอาตมาภาพนี่กว่าจะมาถ่ายภาพได้นี่หมดกาแฟไปหลายตันแล้วนะครับนี่ <laughs> อันนี้เขาเอิ้นหยังคือนี่หือ น้ำราดหน้าบ่นี่ นะครับ ห้ามราดมาทางนี้เด้อ <laughs> นะครับ น้ำราดหน้านะครับ แต่ยังไม่สุกนะครับ นี่รอก่อนนะครับนี่ ภัตตาหารเช้าบ่คือราดหน้านี่หือ ภัตตาหารเช้านะครับ ช่วงเพลไม่รู้เป็นภัตตาหารอะไรนะครับเนี่ย กว่าจะทำภัตตาหารนี่คิดเมนูไว้แต่เดือนก่อนนู้นนะครับ กว่าจะไม่ทันนะครับนี่ <laughs> ยัง เดี๋ยวมันสิซ้ำกันตินะครับ ช่วงเช้าๆ นี่เป็นภัตตาหารเช้าเบาๆ เนี่ย ราดหน้านี่บ่เบาปานใดเด้อ ราดหน้านี่อิ่มอีหลีเด้นี่นะครับ ภัตตาหารพิเศษนะครับ เส้นใหญ่ราดหน้านะครับ แผนกบายศรียังไม่ตื่นนะครับ แผนกบายศรีนะครับนี่ อิหยังก็ได้กินยาความดัน เอา <laughs> พ่ออยู่บ้านคือกัน แล้วเป็นความดัน แม่เฮ็ดแต่ของเค็มให้หลาย <laughs> แต่กี้ก็บ่เค็มเด้ มันมาอยู่เก่าบ่อ อันวัดเก่าบ่อเพิ่นบ่ใส่เค็มใส่ใด มันจะจืดนะ กลับไปบ้านแล้ว โอ้ย มีแต่แนวเค็มๆ เบิดซุอย่าง แม่นเพิ่นพากินจืดๆ อยู่วัดเก่า ใส่แต่แนวจืดๆ นะ บัดไปบ้านเจ้าของแล้ว ป๊าด ว่าแม่นหอบเกลือลงเนี่ย นะครับ โยมแม่นะครับ ไม่รู้เลี้ยงโยมพ่อมาได้ยังไงนะครับเนี่ย มีแต่เค็มๆ นะครับ <laughs> มันแม่นอยู่ ยาสีฟัน <laughs> แต่ว่าไตนี่บ่สู้ปานใดเด้อของเค็ม เด้อนะครับ พอทานไปประจำประจำนะครับ ถ้าไม่เค็มก็ไม่มีรสนะครับ โยมพ่อว่านะครับ แม่ก็เลยหอบแต่เกลือใส่นะครับ <laughs> คือปาดออกคักออกเนี่ยให้เดี๋ยวผัก นะครับ เด้อ ปกติเห็นแต่อยู่บนจานนะครับ นึกว่าจะไม่ยากขนาดนี้นะครับเนี่ย พอมาดูวิธีทำจริงนี่ โอ้ นะ โชคดีแล้วนะครับ ที่เกิดเป็นพระนะครับนี่ <laughs> โอ้ย <laughs> แต่บ่เกิดเป็นพระนี่จะสิจังใดแล้ว <laughs> นะครับ รู้จักแต่ข้าวสุกปลาตายนะครับ ไม่ได้รู้สึกข้าวปลาเป็นนะครับนี่ เด้อ กว่าจะได้อยู่ได้ฉันนะครับนี่ แผนกที่หนักที่สุดก็คือแผนกโรงครัวนะครับ กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับ ก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ สัพเพสัตตาอาหารัตถิติกานะครับ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงดำรงชีพอยู่ด้วยอาหารนะครับ อาหารกายแล้วยังไม่พอ ยังเหลืออาหารใจอีกนะครับนี่ <laughs> อันเทพบุตรจะเคยบวชอยู่บ่หือนี่หือ
ครับ
บวชดนแล้วบ่นี่
ดนแล้วครับ
บวชอยู่วัดปฏิรูปนี่บ่
ครับ ปฏิรูปครับ
อันเคยไปเก่าบ่อบ่นี่
ยังครับ
เอ้า อันต้องไปบวชเก่าบ่อทีหนึ่งเด้อ จะสิแม่นเด้อ นี่นะครับ FC มาแต่ศรีสะเกษบ่นี่ อำเภอใดหือ กันทรลักษ์ กันทรลักษ์ กันทรลักษ์นี่บ้านปู่เชื่อมบ่นอ บ่แน่ใจคือกันเด้อ กันทรลักษ์นี่เคยไปอยู่นะครับนี่ นะครับ มาแต่ไกล มีญาติพี่น้องอยู่พี้บ่ หรือเป็นคนนี่
เป็นพี่สาวของท่านพระครู
เฮ้อ
เป็นลูกลุงท่านพระครู
เอา ลูกลุงท่านพระครู คนบ้านโพนแพงนี่บ่ โอ้ย คนบ้านโพนแพงไปอยู่กันทรลักษ์นะครับ ไม่ใช่คนทรลักษ์มาอยู่ที่นี่นะครับเนี่ย เด้อนะครับ นึกว่าเป็นคนไกลแสนไกลนะครับ แต่ก็ยังไกลอยู่เหมือนเดิมนะครับ บ้านโพนแพงมาจากคนนี่เนาะ บ้านโพนแพงงานนี่ หรือมื้ออื่นบ่เพิ่นสิมาอีก
มามื้อนี้แหละค่ะ ยามมื้ออื่นเช้า
อื่นเช้าจังสิกำลังเดินทางมาเนาะ นะครับ ว่าแล้วนะครับ บ้านโพนแพงมีจี่ข้าวกับไก่ย่างนะครับ สองอย่างนะครับ <laughs> ปีนะครับ พระอาจารย์พระครูก็บ้านโพนแพง หลวงปู่พระมหาประกอบที่จะรับพัดนะครับ วันที่ 28 นี้ก็บ้านโพนแพงนะครับ หมู่บ้านน้อยๆ แต่ว่าพิเศษนะครับ มีพระที่มีพรรษาเยอะๆ นะครับ แล้วก็บวชอยู่ในบวรพระพุทธศาสนาเกือบ 20 กว่ารูปด้วยกันนะครับ บ้านโพนแพงนะครับ สายบิณฑบาตของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ นี่แผนกของหวานเพิ่งจะเพิ่มจำนวนขึ้นนะครับ เริ่มจะไม่หวานแล้วนะครับ แผนกของหวาน <laughs> เพราะมันหลายวัน หลายวันนะครับนี่ ถ้ามีสัก 2 เดือนนะครับ ไม่รู้จะเหลือสักกี่คนนะครับนี่ <laughs> คงเหลือแต่พระนะครับนี่ แกะหน้าแกะหลัง แกะหลังแกะหน้า ถ้าสิได้เนาะ ต้มไว้แต่ดนบ่ได้แล้วนี่ แต่มื้อคืน มื้อเว็นบ่ นะครับ ต้มไว้ตั้งต่อ 4 ชั่วโมง อันนี้เขาเอิ้นหยังหือนี่หือ ข้าวต้ม
ข้าวต้มมัด ข้าวต้มหัวหงอก
ข้าวต้ม <laughs> โอ้ย มันจะเสียตรงข้าวต้มหัวหงอกนี้นะครับนี่ แต่ให้คนหนุ่มทานนะครับ <laughs> ผู้ตั้งชื่อก็จะเป็นตั้ง <laughs> ข้าวต้มหัวหงอกนะครับนี่ คนหนุ่มเดินใกล้ไม่ได้เลยนะครับ <laughs> ผู้ตั้งชื่อก็ตั้งคักเนาะ <laughs> นะครับ แต่คนหนุ่มทำนะครับ เด้อ เป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆ นี่นะครับ วันนี้ค่อนข้างจะไม่น่าเดิมๆ นะครับ <laughs> สงสัยมาเช้าเกินไปนะครับ โยมมาเตรียมภัตตาหารที่โรงครัววัดบ้านปฏิรูปนะครับ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ ถ่ายแผนกโน้น ถ่ายแผนกนี้นะครับนี่ แต่ละแผนกนะครับนี่ เด้อ สาธุอนุโมทนานะครับ กว่าจะอยู่ที่อยู่ที่ฉันนะครับ เสร็จเรียบร้อยนี่นานพอสมควรนะครับ เอา ขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แผนกพระจอมขยันนะครับ ดูแลที่อยู่ที่ฉันนะครับ หลังจากทำวัตรสวดมนต์เสร็จก็มาจัดที่ฉันที่นี่นะครับนี่ เด้อ เหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะครับนี่ วันที่ 25 ก็จะได้ย้ายจากวัดบ้านปฏิรูปนะครับ มุ่งตรงไปที่วัดป่าพนอมทุ่งนะครับ เจ้าอาวาสยิ่งว่ามดเยอะนะครับ ไม่รู้พูดให้คนอยากไปหรือว่าอยากหนีจากกันเนี่ยนะครับ <laughs> ห้องน้ำก็บอกว่าสร้างยังไม่เสร็จนะครับ <laughs> มดก็เยอะ ลิงก็เยอะนะครับ ห้องน้ำก็ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ อันนี้คำเจ้าอาวาสนะครับ ไม่รู้ <laughs> จะบอกเป็นในๆ ว่าอย่าไปเลยหรือเปล่านะครับนี่ <laughs> ว่าอันสิมาชวนหมู่หรือมาบอกความทุกข์ให้หมู่ฟัง หมู่ว่าสิอยากไปหาเนาะ พระอาจารย์ไพรัตน์ ชินวโรนะครับ พระอาจารย์เท่งนะครับ วัดป่าพนมทุ่งนะครับ สถานที่สุดท้ายของทีมงานเผยแผ่งานปฏิบัติธรรมวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ จะได้ประจำการนะครับ แต่ว่าท้ายๆ นี่มันจะเบาบางลงเรื่อยๆ นะครับ ค่อยๆ น้อยลงน้อยลงนะครับ เหลือแต่หัวกะทิไว้นะครับ ส่วนหางกะทิก็ไปตั้งแต่ต้นๆ นะครับนี่ เด้อ ตรงกลางนี่จะเป็นที่อยู่ที่ฉันของแม่ขาวแม่ชีนะครับ ส่วนด้านข้าง ด้านโน้นเป็นของลูกกำนะครับ อาจารย์คำจะอยู่ตรงกลางด้านนี้นะครับ และก็ข้างๆนะครับ เอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขออนุญาตมาถ่ายภาพนะครับ ก่อนจะไปแผนกอื่นก็มาที่แผนกบายศรีก่อนนะครับนี่ ไม่รู้ว่าบายศรีหรือภัตตาหารกันเนี่ยนะครับนี่
ทั้งสองอย่าง
ทั้งสองอย่างขึ้นรูปแล้วนะครับนี่ พ่อมนตรีเนี่ยบ่เป็นผู้มาสั่งการ ฮะ บ่ต้องมาติ อันคนละอันกันบ่อันนี้ อันนี้เอิ้นหยังนี่
อันนี้ผู้ข้าเอิ้นนี่หมากเบง
หมากเบง อันนี้เด้บาดนี้ บายศรี บายศรีกับหมากเบงนะครับนี่
บางคนเพิ่นก็เอิ้นเป็นบายศรี แล้วแต่การใช้งาน
โอ้ นี่นะครับนี่ ก่อนจะเริ่มบายศรีก็รับประทานอาหารก่อนนะ ให้มีพลังงานก่อนนะครับ
อันนี้เทศบาล
อันนี้เทศบาลบ่นี่
ค่ะ เทศบาลวัด
เทศบาล โอ้ย รับมุกบ่ได้เลยเด้นี่
เดี๋ยวมาเฮาเอาให้
รับมุกบ่ได้เลยเด้นี่ นี่นะครับ นี่พื้นฐานใหญ่ๆนะครับ ตรงบายศรีนะครับนี่ ป๊าด ฐานคือใหญ่ครับนี่เหรอ นะครับ คนสำคัญนะครับ มาทำฐานนะครับนี่ ค่อยมั่นคงนะครับ โอ้ จักหยังเป็นหยังเนาะ เฮ็ดไว้แต่มื้อวานบ่นี่ จะมาประกอบนี่ โอ้ย นะครับ ถ้าเป็นกับผมอาตมาภาพนี่ลาออกแล้วนะครับนี่ นะครับ แผนกส่งอาหารก็มีนะครับนี่ <laughs> ยังแต่ป้อนติ เอาซุ้มเก่าหรือซุ้มใหม่นี่มาตั้งไว้หั่นนั่น ซุ้มเก่าเนาะ สิมาแปลงรูปใหม่บ่
บ่ายจั่งเอาลงมาก็ได้ จั่งเอา
เอา ย่านเอาไปปักบ่ ย่านไปเตรียมบ่ทันติ
มันอยู่หั่น มันบ่มีหยัง
ได้จักมื้อหือ ได้แต่เอาไปวางไว้แต่วันใด เดือนที่ 15 บ่มา หรือแต่ 14 ตั้งแต่วันที่ 15 นะครับ จนถึงวันที่ 22 แล้วนะครับนี่ จะเปลี่ยนไปสีใหม่นะครับนี่ อันนี้ใช้งานจริงวันที่ 22 นะครับ พระอาจารย์พระครูมาสั่งการนะครับนี่ <laughs> นั่งจนหลังงอพุ้นเด้นะ ท่าสิได้เนาะ นะครับ นี่นะครับ ก่อนจะได้เกิดเป็นนางฟ้านะครับ ต้องทำแบบนี้นะครับนี่ <laughs> นะครับ
มันบ่ได้กำหนดมันสิได้เป็น
ยิ่งท่านนี้นะครับ มานอนประจำการอยู่ที่นี่เลยนะครับ
อาจารย์
<laughs>
มันบ่ได้กำหนดมันสิเป็นอยู่โอ้นางฟ้า
เอา บ่ได้คันกำหนดนั่นเพิ่นเป็นอันยังกับพระอรหันต์ตัว ประเทศจังซี่นั่นเป็นนางฟ้า
บ่ได้ว่าเย็บเนาะเย็บ
นางฟ้าเทวดาคนละมุมกันตัว แต่ถือดอกไม้ไปบ่ในฮอดวัดจ้อยอันงูตอดตายก่อนนึงไปเป็นเทวดาอยู่นางฟ้าอยู่วันนี้ อันนี้มาฮอดวัดอยู่นี่จะไม่จักปีแล้วนี่ <laughs> เด้อนะครับแต่ห้ามตำสะดุดก่อนนะครับนี่ เฮ็ดจักอันนี้แม่แบบนี้เฮ็ดจักอันนี้
คู่หนึ่งค่ะ
หนึ่งคู่ตี
คู่ค่ะจะไปตั้งหม่องพระครูนั่ง
มองพระคู่นั่งมองตั้งพัดก็ตั้งหากแม่นบ่บัดนี้
ค่ะ
โต๊ะหมู่ก็ตั้งหากอีก เด้อนะอันแบบนี้เฮ็ดสองอันหรืออันเดียวนี่ นึกว่าทำสองอันนะครับนี่ <laughs> โอ้ว่าซั่น
ไม่เข้าโรงพยาบาล
ไปเข้าโรงพยาบาลเหรอเตรียม โอ้ นะครับไม่รู้อีกกี่ปีนะครับค่อยจะได้ฉลองอีกนะครับนี่ ทั้งผุ่นก็เฮ็ดเด้เนาะไม่ใช่ผุ่นเนาะ บ่ไปถ่ายให้เพิ่นดอกอายถ่ายแต่พี่ก็พอดอกมัน <laughs> นะครับขออนุญาตมาถ่ายภาพนะครับในช่วงเช้าเช้า เช้าสายๆนะครับภัตตาหารเพลนะครับ เดินไปเดินมาก็เจอแต่หน้าเดิมๆนะครับนี่ เห็นอย่างถวายพระนี่ไหมเนาะขนมจีน นะครับใครไม่มีน้ำยานะครับน้ำยาอยู่นี่เด้อนะครับ ส่วนขนมจีนไม่รู้อยู่ที่ไหนนะครับนี่ ขนมจีนน้ำยานะครับที่วัดบ้านปฏิรูปนะครับนี่ โยมเตรียมสำรับกับข้าวไว้ช่วงภัตตาหารเพลนะครับ อันนี้แผนกของหวานนะครับนี่ ของหวานมันนะครับหวานทุกอย่างนะครับนี่ แผนกจานช้อนก็อยู่เหมือนเดิมนะครับมาเมื่อไหร่ก็เจออยู่ที่เดิมนะครับนี่ <laughs> แผนกใครแผนกมันนะครับไม่ก้าวก่ายนะครับ เด้อนะครับ มาช่วงโยมกำลังเติมพลังงานนะครับนี่ คงจะเสร็จไปแล้วนะครับทำภัตตาหารนะครับบางอย่างนะครับ ขั้นตอนการเตรียม อันนี้แผนกผักนะครับนี่ มันยังไม่ละเอียดไม่พอนะครับก็เลย หั่นให้ละเอียดอีกนะครับนี่ <laughs> ขั้นตอนการล้างนะครับนี่ อันนี้ยากสุดนะครับ แผนกที่ยากที่สุดก็คือการล้างนี่นะครับเนี่ย ล้างตอนเช้าก็ขนาดหนึ่ง ตอนเพลยิ่งหนักกว่านี้อีกนะครับ นี่นะครับ อาศัยพละกำลังเรี่ยวแรงของญาติโยมนี่ครับ มาช่วยงานที่โรงครัววัดปฏิรูปนะครับ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ ช่วยงานในช่วงงานปฏิบัติธรรมนะครับ ทีมงานของแม่ขาวแม่ชีก็ทำบายศรีอยู่ด้านในนะครับ แต่ไม่ไปนะครับ ให้ไปถ่ายอยู่ทางด้านนอกนี่นะครับนี่ <laughs> หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขออนุญาตมาถ่ายภาพนะครับ คณะสงฆ์แม่ขาวแม่ชี ปฏิบัติธรรมกรรมฐานที่วัดบ้านปฏิรูปนะครับ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ ในช่วงเช้าๆ นะครับนี่
ยืนน้อม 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 อย่างกราบน้อม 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 กราบน้อม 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 ยืนน้อม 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 อยากเดินน้อม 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 ยกน้อม เหยียบน้อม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  ยกน้อม น้อม ยกน้อม เหยียบน้อม ยกหนอ เหยียบหนอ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  ยกหนอ